ขยับไปดูเรื่องของทางม้าลาย3มิติกันบ้างคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีคนแชร์ภาพนี้ออกมาแล้วก็มีคนชื่นชมกันเยอะแต่ด้านหนึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าทางข้ามทางม้าลายในลักษณะ3มิติแบบนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหรือเปล่าที่จะส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ หลังจากที่ภาพทางม้าลาย3มิตินี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์ครับได้รับความสนใจแล้วก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในบางส่วนบางคนก็ชื่นชมครับว่านี่คือทางม้าลายที่ได้รับการออกแบบและสร้างสรรค์ผลงานมาอย่างดีขณะที่บางมุมเนี่ยกลับไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าลักษณะของทางม้าลายมองดูแล้วหลอกตาไม่น่าจะสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็กังวลว่าอาจจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ ทีนี้เสียงแตกแบบนี้ข้อคิดเห็นไม่ตรงกันแบบนี้แต่ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของความกังวล เราก็เลยสอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทวีศักดิ์แตกกระโทกหัวหน้าหน่วยวิจัยด้านความปลอดภัยทางถนนมหาวิทยาลัยนเรศวรครับอาจารย์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อาจารย์บอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าทางม้าลายลักษณะนี้อาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าหากว่านำไปใช้ในจุดที่ไม่เหมาะสม อาจารย์ก็แนะนำว่าถ้าหากจะใช้ทางม้าลายแบบนี้ควรจะใช้บนถนนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้เป็นประจำที่เป็นพื้นที่เฉพาะหรือว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วไม่มีคนนอกเข้ามาสัญจรอย่างเช่นในมหาวิทยาลัยได้สถานศึกษาได้หรือว่าหมู่บ้านจัดสรรสามารถทำได้แต่ถ้าหากว่าไปใช้บนถนนจริงซึ่งแน่นอนครับจะมีผู้ใช้รถใช้ถนนหลากหลายที่อาจจะไม่เคยผ่านไปผ่านมาตรงจุดนั้นก็อาจจะทำให้ไม่คุ้นชินแล้วก็พอสังเกตเห็นแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเบรกกระทันหันได้เพราะไม่รู้ว่าทางดังกล่าวคืออะไรแล้วจะทำให้เกิดอันตรายได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังและที่สำคัญถ้าหากว่าในอนาคตทางม้าลายแบบนี้มาอยู่ในพื้นที่สาธารณะตรงนี้ต้องไปดูด้วยครับว่ากฎหมายคุ้มครองหรือไม่ประเด็นถ้าหากว่าหากเกิดอุบัติเหตุการคุ้มครองตามกฎหมายเป็นอย่างไรเนื่องจากว่าเครื่องหมายจราจรลักษณะแบบนี้ไม่ได้รับการรับรองโดยกฎหมายตามพรบการจราจรทางบกครับ
เพราะนั้นไม่ได้บอกว่าไม่ควรจะทำ แต่ว่าถ้าทำก็อาจจะต้องเลือกพื้นที่นั่นเองก็คือเป็นพื้นที่ตัวส่วนตัวอย่างเช่นหมู่บ้านจัดสรรอาจจะทำขึ้นมา เพราะว่าคนที่ขับมาในหมู่บ้านก็คือคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเราสามารถให้ความรู้ความเข้าใจเขาได้ แต่แล้วมันจะเกิดผลหรือเปล่าก็ไม่รู้ในเมื่อเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรต่อให้ตีเป็นเส้นทางม้าลายปกติเขาก็ปฏิบัติตามอยู่ดี
ทางม้าลาย3มิตินี้นะครับเป็นผลงานของนิสิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับจากการประกวดผลงานโครงการ 3D Crosswalk ทางม้าลาย3มิติที่ทางสมาคมนิสิตเก่าคณะสถาปัตย์จุฬาร่วมกับทางสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาได้จัดทำขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว โดยจะดำเนินการทำทั้งหมดใน4จุดภายในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดแรกในการทดลองใช้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะนำข้อดีข้อเสียเพื่อนำไปปรับปรุงก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างอีก6จุดที่เหลือตามโครงการนี้ต่อไป